ครับผมก็สวัสดี FC ทุกคนนะครับผมครับ FC คนใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกครั้งนะครับผมก็ สิได้บ่พลาดข่าวสารดีๆ หรือแนวทางเด็ดๆนะครับผมจากช่องโชคพารวยนะครับ ครับมื้อนี้ก็สิได้มาแจ้งนะครับผม ครับมาแจ้งว่า ปู่สกลขอหยุด7มื้อเนาะครับผมอันนี้ก็สิย้อนหลังจักหน่อยเนาะครับอาจจะบางคนก็บ่ทันได้เบิ่งคลิปเนาะครับ ครับอันนี้ ก็เลยได้ เลขของก้ามาเบิ่งไปเล่นๆก่อนเนาะครับเพื่อ หลังปู่สกลมาเนาะครับ เบิ่งไปก่อนเนาะครับ ถ้าปู่สกลเนาะครับถ้าปู่สกลมาแบบโฉมใหม่เนาะครับ ครับอันนี้ก็เป็นของเมื่อวานเนาะครับ เมื่อวานของก้าเนาะครับ ก็เขาหมดมือเลยเนาะครับเมื่อวานนี้ก็ เขาตั้งแต่น้อยแรกเนาะครับเลขวิ่ง กับเลขไอ้ตรงกับมีเนาะครับผม อันนี้ก็ ให้ FC เบิ่งเนาะครับผมเขียนไว้เบิ่งรุ่นไปเนาะครับผมอาจจะ สอบก็ซื้อเนาะครับบ่สอบก็ผ่านเนาะครับผม อันนี้เป็นของเมื่อวานเนาะครับ ครับผมก็ให้ FC เบิ่งเนาะครับว่า เลขมัน ใกล้เคียงบ่เนาะครับผมอันนี้ก็ ให้เอามาเบิ่งเล่นๆเนาะครับถ้าปู่สกลเนาะครับผม ครับอันนี้เป็นเลขน้อยกับเลขหุ้นเนาะครับ ครับเดี๋ยวสิพามาเบิ่งของมื้อนี้นะครับ วันที่1นะครับ วันที่1กันยายนนะครับอันนี้เป็นของมื้อนี้นะครับ นี่ครับ วันที่1กันยายน2564นะครับ เลขกาชอบนะครับก็เป็นเลขน้อยกับเลขหุ้นนะครับ ก็มี1 415นะครับผมแล้วก็982นะครับ เลขซ้อนตัวก็51 53 58 74 70 76นะครับ วิ่ง5กับ7นะครับเฉพาะเลขวิ่งนะครับเข้าตลอดเลยครับที่ว่าตั้งแต่เฮ็ดมาเล่นๆนะครับ เฮ็ดมาเล่นๆก็เอามาฝาก FC เบิ่งนะครับผม ครับผมนี่ก็ เป็นเลขที่กล้าชอบนะครับ เมื่อวานก็เข้าศูนย์หมดน้อยเลยนะครับสีน้อยก็เข้าศูนย์ เข้า6นะครับผม เข้า0880ก็เข้านะครับผม มาเบิ่งว่ามื้อนี้สิเข้าอีกบ่นะครับผมก็ เบิ่ง ไปพร้อมๆกันนะครับ ช่องเราจัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางนะครับ อันนี้ก็ให้มาเบิ่งเล่นๆนะครับ รอปู่สกลนะครับ รอปู่สกลโฉมใหม่มาวันอีกประมาณ7 มื้อแล้วครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วครับ ให้ปู่พักผ่อนก่อนเนาะครับผม ก็เลยให้ เอาขึ้นมาให้ FC เบิ่งก่อนเนาะเบิ่งถ่าปู่เนาะครับผม ครับผมชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะครับผม มื้อนี้ของมื้อนี้นะครับเด้อ ครับ อันนี้ของมื้อวานครับผมก็เบิ่ง นี่ครับนี่ของมื้อวาน ครับเดี๋ยวก็สิได้มาทวนอีกเทียหนึ่งนะครับผม มาทวนวันนี้อีกหนึ่งรอบนะครับ 415 282 982นะครับ51 53 58นะครับ74 70 76นะครับ วิ่ง5กับ7นะครับ เลขวิ่งนี่บ่พลาดนะครับผม เขามาตลอดนะครับผม ครับเดี๋ยวมื้อนี้ก็ถ้ารุ่นไปพร้อมๆกันเนาะครับเนาะถึง หวยฮานอยถึงหวย รัฐบาลเนาะครับมื้อนี้ก็ออกวันที่1กันยายนเนาะครับผม เบิ่งนะครับเด้อว่ามันสิตรงกันบ่เนาะครับ เลขฮานอยกับ เลขรัฐบาลเนาะครับ ครับผมคลิปนี้โชคก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ